มาลองทางหัวมันนะคะ อืม สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับบักมี่นะคะ ทุกคนคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาปอกกันสดๆเลย อันนี้ต้องใช้เขียงไหมคะเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไง เรามาชิมพร้อมกันเลย ลูกนี้น่าจะเกือบสองโลนะคะ อืม จริงๆหอมเขียวเสวยมาก อุ้ย ปอกยากนิดหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาค่อนข้างลูกใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่จริง โอ้ ลูกใหญ่ไหมคะ อันนี้บักมี่ล้างมาแล้วเด้อ อืม นี่วิธีการปอกมะม่วง มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อืมมาลองทางหัวมันนะคะ เปรี้ยว อืม เอาไปยำใส่ปูปูม้า น่าจะอร่อย ตรงช่วงนี้นะคะทุกคนมันจะออกแบบนุ่มๆหน่อยมันจะแบบ เดี๋ยวเพราะว่ามัน เก็บมาหลายวันแล้วหรือเปล่ามันก็จะนุ่มๆหน่อยแต่ข้างบนเนี้ยกรอบ แต่รสชาติเหมือนกันเลยค่ะออก หวานๆอมเปรี้ยวแต่ไม่ค่อยหวานมากแต่จะออกแนวเปรี้ยวมากกว่า ในความคิดนะ ที่เข้าใจว่า อีมะม่วงเขียวเสวยเนี่ย มันจะหวาน มันน่าจะหวานตอนสุกหรือเปล่า อือหือ เอาจริงนะ ถ้าตอนเขาสุกเขาคงจะอร่อยมากอะ หรือว่ามันต้องกินแบบนี้ ไม่แน่ใจนะคะ อืม รวมๆแล้วก็อร่อย แต่กินแบบ กิน แต่มะม่วงอย่างเดียวไม่ได้นะคะทุกคนมันค่อนข้างจะเปรี้ยวนะ ดีนะ ที่มีพริก เปรี้ยวค่ะทุกคนสรุปแล้วเปรี้ยว แต่ก็อร่อย หอมกลิ่นเขียวเสวย เพราะว่าเคยกินเหมือนกันมะม่วงเขียวเสวยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ แบบดิบ แบบลูกใหญ่เพิ่งเคยกินนะคะทุกคนค่ะดู เต็มถาดเลยอะ <laughs> ลูกนี้สองกิโลนะคะ สองกิโลเนาะ อืม อร่อยค่ะ